ลมพัดลุยลุย มินตุย อีตายห้อง โนราโกงคง หนังหน้าแย่งโมงลาว ยี่เกจักวาวแล้วลำตัดอีมาทำเจ้าไร นั่งเดียวแจ้งไข่ อยู่บนโรงนะนะน้องกลิ้งน้องแกลกน้องจิงน้องแกลก ผีว่าใครอ่ะ มินตุยน ตรงนี้ก็มีผู้หญิงอยู่แต่ฉันคนเดียววัน มินตุยมินตุยมินตุยใครอ่ะมินตุยเมียเหรอ ไม่เฮ้ย แหลกอยู่กันไม่ไหมรักแกเอ้ยอยู่กันปีแรกสองปีแรก เราหนังกอดแค่รถเครื่องฟาดบิดโจ้พอเราไม่กอดว่ากอดตะน้องกอดตาพี่โจ้เบาๆพอสิบปีเลือแล้วไม่แล้ว ตกตะกิดต้องร้อนก็ว่า เรากอดตะกิดบัตรซี่ก้นวะ กันเตะเล็กแล้วกับเราไม่ตามไม่กอด ตามีจูบหลุมคลำจังวัน พออยู่นานก้าวนานก้าว มิ่นเรามันมิ่นเคย นี่เราไม่มีแรงนี่ วายพาโรงพยาบาลที่ไปหาน้ำให้น้ำเกลือที่ไม่ดูแรงไม่ค่อยมีเลย มันยิกให้เราเข้าไปในครัว มันเราไปหาแต่น้ำเกลือในครัวก็ย่างน้ำเกลือก็ย่างน้ำเคยก็ย่างน้ำปลาก็ย่างไอ้เตเลอ พวกพี่พี่แบบนี้ไม่ไหวแล้วกู ไปหาหมอเองก็ได้เปรตจานเลยเออเลยบอกไปหาหมอให้น้ำเกลือ แล้วในครัวก็ย่างน้ำปลาก็ย่างเออ แล้วบอกไปหาถึงหมอหาน้ำเกลือบาตุ้งไม่ใจกี่บาตี โอ้เลยนัด ถึงนอนกลางคืนกลนอีตายเมีย แหลกอยู่ไม่ไม่ไม่ใจกลน พอนานนานแหลกกลนเอากลนเอา กลงกลงกลงเอาไปเราพลักพลักเอาม้อนลงให้มันต่ำนะ มัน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 เหียบเลยสักสามสี่นาทีเหียบเลยไม่กลนเลย พออยู่จักเดียวซิงเกิลไม่มาแล้ว เนี่ยแหละ เออ แล้วมันอะไรไม่ไม่ไม่ใจกลนเหรอ เออพอแกตัวนึงกลนเบอร์นอนแกปากกระมิน เออก็ ไปเอามานะน้ำเกลืออยู่ในครัวอีเปล่าเออมึงไปตาไปตา